อยู่ห่างกันเพียงไหนไม่เคยคิดเปลี่ยนใจ จะอยู่ไกลแค่ไหนไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลง จะซื่อตรงในรัก รักเธอไม่เคลือบแคลงเสมอไป ก็เธอเป็นคนพิเศษกว่า
อยากขอบคุณแม่มากเดี๋ยว ปีนี้แม่จะตั้งใจเรียน
เกรดเกรด
มากขึ้น
เกรดสี่
เดี๋ยวจะพยายามเอาเกรดสี่มาให้
น้องเนยด้วย
เนยด้วยเหรอคะ เป็นเด็กดีไหมคะ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีฮะช่วยเหลือคุณแม่ แล้วก็ตั้งใจเรียน นะคะ
จะเอาเกรดสี่
ค่ะ
ฮัลโหลมามาอันนี้พึ่งนะคะอ่าก็ไม่เคยได้บอกอะไรหรอกนะวันวันหนึ่งก็ถึงบ้านก็ถามหาแต่ของกิน วันนี้ก็ได้เลิก วันแม่ก็เลยอยากจะมาบอกว่าเนี่ยรักมามามากเลยนะ ถึงว่าแม้ว่ามามาจะทำกับข้าวให้กินน้อยลง แต่ก็ไม่เป็นไรไปหากินนอกบ้านได้นะ เอาไว้ว่าถ้าวันเกิดมาเดี๋ยวพึ่งจะพามาไปเลี้ยงข้าว love you จุ๊บจุ๊บ
วันนี้เป็นวันแม่ แล้วก็มีความรู้สึกว่ารักแม่ที่สุดเลย แล้วก็รักหลังทุกทุกวันด้วย
ขอบคุณแม่มากที่เอ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนนี้ ตั้งแต่แม่อุ้มท้องมาเก้าเดือนผมก็แบบรู้สึกดีใจนะ ก็แบบว่าขอบคุณแม่มาก ๆ ที่เลี้ยงดูแล้วก็ ให้ความรู้ให้อะไรกับผมมา
ขอบคุณที่ทำให้โตมาแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ก็ไม่มีอะไรจะบอกนอกจาก กินแรกวันนี้นะ
ก็อายุ สิบแปด ปีแล้ว บอกว่ารักแม่มากค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่อต่ายนะคะ ก็หนูรักคุณแม่ค่ะ
ก็จะไป
ชื่อน้องเบลค่ะ หนูรักแม่ค่ะ หอมแก้มแม่ แต่แม่ก็รักหนู เริ่ม
น้องแม่
ชื่อแม่อ้อยครับ
แม่อ้อยครับ
แล้วหนูรักใครครับ แล้วรักแม่แล้วทำยังไงครับ รักแม่แล้วทำยังไง
หอมสิลูกหอม
และความรักที่มีต่อแม่ผมเหรอครับ มากมากเลยครับ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลย ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใคร หนอ ใคร หนอ เห็นเราเศร้าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่า พื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภา มาแทนกระดาษเอาน้ำบนมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ
ยิ้มหวาน หลอกผีหลอกผีผีหลอกไงผีหลอกไงผีหลอกผีหลอก ผีหลอกผีหลอกเลยโอ้ผีหลอกโอ้ ปากหมูปากหมูปากหมูลูก จีจีนปากหมูไง ปากหมูไงปากหมู อืมคาราบาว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 เออใครสวยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้นนี่ เก็บหน้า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  <laughs> ตาหวานแล้วลูกตาหวานตาหวาน
จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภา มาแทนกระดาษเอาน้ำบนมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ